วันนี้นะคะพบกับที่ปรึกษาการขายเซลโยนะคะ วันนี้โยก็จะพามาชมการเชื่อมต่อบลูทูธของตัวปี 2024 นะคะ ว่าจะเชื่อมต่อง่ายขนาดไหนเราไปชมกันเลย อันดับแรกนะคะ ให้เรากดไปที่การตั้งค่าเนาะแล้วก็เปิดโทรศัพท์เรานะคะ กดไปที่คำว่าบลูทูธโอเค แล้วเราก็กดไปตรงนี้นะคะบลูทูธเนี่ยค่ะ ก็จะขึ้น iPhone ของพันภาษาตรงตามโทรศัพท์ที่เราจะเชื่อมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอการจับคู่นะคะ ก็กดตกลงแล้วก็กดจับคู่เลย อันนี้ก็กดอนุญาตนะคะ ในการเข้าถึงรายชื่อโทรศัพท์เรา โอเค เรียบร้อยค่ะ อันนี้มันก็จะถามว่าเราใช้ Car Audio หรือไม่ ให้เรากดใช้ CarPlay ตกลงค่ะ ก็กำลังทำการเชื่อมต่อนะคะ นี่ก็คือจะเชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็เราสามารถ นำทางได้ รับสายได้นะคะ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับโปรโมชั่นการออกรถ หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาที่เพจอีซูซุตังปักศรีสะเกษได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้ตลอดเลย สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าเนาะเราก็จะไปชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นการเชื่อมต่อเกี่ยวกับการสะท้อนหน้าจอนะคะ บ๊ายบาย